สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาปั่นนาปรัง
โอ้ แดด
ปั่นไปคนก็ท่าเก็บปูไป ตอนนี้ก็ปั่น เริ่มปั่นแล้ว ปั่นลายยาว ผู้เก็บเมื่อยก็นั่งเซาเมื่อย
เอาหม้อมานำ
ผู้บ่เมื่อยก็เก็บต่อไป
แล้วออกมาบ่
สิถ่าไต่เอาดอก
บรรยากาศ
จัก
ไอ้นั่นน่ะ
เป็นได
จริงก็
หลายเป็นหลาย
ปั่นง่ายๆ หนึ่งดอก
น้ำรอคันน้ำลงไปน้ำตกยาละบาทละสองละสาม
สูบน้ำใส่
น้ำบ่หลายบ่
กำลังจะชิงครบ
น้ำหลายแล้วก่อนบ่ได้นะ
คนเก็บอยู่ฝั่งหนึ่งก็อยู่ไกลๆ คนเก็บ
หาน้ำแห้งพุ้นตั๊ว
ประมาณ 20 คนนี่แหละ กระจายกันออกไป เต็มอ้อมหน้าอ้อมหลัง ปูก็หลาย หลายคัก ปูก็หลาย ผู้ได้ผู้บ่ แต่ว่าส่วนหลายก็ได้ซุคน พู้น สุดจิ้วอยู่ข้าง พื้นที่ไฮ่ที่นา ยืนสำราบอยู่คันไถนา ปานนกง้อยค้อน สายตาก็จ้องไปที่ไฮ่นา ปูกำลังจะขึ้นมา ต่างก็รอ ม้วนหนึ่งกำลังตั้งหลัก อันนี้ของยาย โอ้ เพียบเลย
บ่
ยายก็ขึ้นมาได้รอบหนึ่ง แต่ละคนก็จะได้ประมาณนี้ คนละโล 2 โล ได้แบ่งๆ กันไป พอได้เป็นกับข้าวกับๆ
ไปเบิ่งไกล
มาเบิ่งของยายไก่
ผู้น่ะของยายลุงหลายกว่าของยาย
เออ
ปั่นอยู่ก็เซาเบิดมื้อเบิดเว็น ไปเก็บดึงออกมา เพียบเลย ไม่ตัวน้อยเหมือนกัน พอได้อยู่ได้กินว่าซั่น ก็ปั่นต่อไป คนขายเก็บไปท่าคือเก่าอยู่
เนี่ย
ตัวมึงอะ
นั่นเอาไป
ใส่ซ้ำ
นั่นน่ะ
หลุมนี่บ่
หลุมก็หน้านี้ หลุมนั่นหลุมนั่น
ได้ยัง
เออ นั่นน่ะ
ได้อะไรหรือเปล่า
โซ่เนี่ย
ได้บ่
อีปูครับ ตัวบักใหญ่ครับ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง
ได้อยู่
โอ้ย ตัวใหญ่